เป๊ะเหมือนกันนะพี่
แน่นอน
ถ้าเป๊ะสุดๆเป๊ะมาก
นะครับแหม
เป๊ะมากจริงพี่
ทีมเขาเล่นเป็นคนดีเล่นเป็นคนดี
ไม่ใช่ ผมคนนี้
เอาเหรอคนดีที่ไหนเล่นเป็นสแกมเมอร์ใช่ไหม
อ๋อ ใช
ใช่ครับ
อ๋อนี่เรื่องราวก็จะให้ติดตาม
่
ครับผม
กันไปว่ากันไปเนาะโอเค
ครับ
นะครับก็จะมีอีก2ซีรีส์เนาะที่น่าจะได้ชมกัน
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะโอเคนะฮะอ่ะดังนั้นก็วันนี้สนุกมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ได้เห็นมุมมองของทั้งสองหนุ่มนะครับขอเสียงอีกหนึ่งครั้งกับจูเนียร์แล้วก็มาร์คด้วย
ผม
โอเคตอนนี้ครับ
ครับครับ
ทั้งสองคนครับเดี๋ยวเราเชิญ นะครับมาถ่ายรูปดีกว่า กับเราแฟนคลับของพวกคุณครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยนะฮะโอ้ยจริงๆลืมถามเลยอ่ะแล้ว15 มิถุนายนนี้ให้อะไรวันเกิดเขาฮะ เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยถ่ายรูปก่อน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 ก็เห็นบอกว่าอยากได้อะไรก็บอกพี่นะฮะเดี๋ยวพี่จัดให้ ได้เลยนะฮะ อ่ะท่าไหนดีท่าไหนดี ท่าไหนดีฮะ ท่าไหนจูมาร์คจัดมาเลย